ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม NeverKla นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการเล่น Scout ใน MvM นะครับก็จะเป็นคลิปที่ 2 ต่อจาก Engineer นะครับผมก็แต่ละตัวก็มีประมาณนี้เลยนะครับทีมผมสุดยอด โอเคก็จะมีบอลนะครับเป็น Medic นะครับผมแล้วก็มี Reverse เป็น Engineer แล้วก็ Scout 26เป็น Soldier นะครับผม Soldier โอเคแล้วก็นิกวัน NB เป็น Pyro แล้วก็ก๊อปนะครับ Magic อะไรนะครับเป็น Demoman นะครับผมโอเค ลุย <laughs> ไม่มีใครพูดเลย ไม่มีใครพูดอะไรเลยโอเคนะครับโอเคนะครับผมก็การอัพก็เอาตามผมเลยนะครับก็รอบแรกของ ด่าน Big Rock ก็คือให้เราอัพ ต้านทานกระสุนนะครับผมแล้วก็ ต้านทานไฟนะครับโอเคอัพไปแบบนี้โอเคอัพแค่นี้พอนะ
เสียงมันไม่ท้อนเหรอจ้า
Scout สไตล์ของเรานะผมก็คือไม่เล่นละสายแบบ Fan of War นะแต่เราก็ใช้นะคือแบบเป็นสายยิงแทนละนะ สุดยอดนะครับผมเราจะไม่เอาแบบ2ปีที่แล้วมาเล่นนะครับโอเคแต่ว่าเราก็ใช้อาวุธแบบ2ปีที่แล้วนะ
ต้องทำทันตามยุคใหม่
โอเคนะครับผมก็สำหรับไอเทมที่เราต้องใช้ก็มีนี่นะครับผมเป็น Scatter Gun Mad Mill นะครับแล้วก็ Fan O' War นะครับผมก็คือใช้3อย่างเนี้ยถ้าใครไม่มี3อย่างนี้ก็คือใช้อาวุธหลักให้หมดเลยนะครับผม โอเคมาละแล้วก็นั่นแหละครับผมยิงเลย คือยิงปานมไปด้วยนะครับผม โอเค คือยิงไปเรื่อยๆอ่ะนะครับผมแล้วก็สำหรับข้อดีของ Scout ก็คือเวลาเราเก็บเงินนะครับเลือดมันจะเพิ่มแล้วก็ข้อดีของ Scatter Gun ก็คือเวลาเราปานมไปอ่ะเวลาเรายิงนะครับมันลูกกระสุนจะกระจายเราจะได้เลือดเยอะนะครับโอเค นี่คือข้อดีของสายนี้นะ โอเคยิงไปเรื่อยๆนะครับ ง่ายๆนะสายเนี้ย เราจะมาเปลี่ยนยุคใหม่กัน แล้วก็อีกอย่างนะครับถ้าเราไม่มี ทีมโหดอ่ะคืออย่าเล่นสายนี้แล้วกันนะครับผมก็ไปดูพี่แมตตี้เอาแล้วกันนะครับสายเก้าอ่ะถ้าทีมไม่โหดอย่าเล่นนะ ทีมผมมันคุณภาพนะครับ นะโอเค
ดูเอ็นที่ดีโคตรมีคุณภาพ
แนะนำคือแบบมากันเยอะๆมากันหลายๆคนนะครับมันจะดีกว่าที่เราจะมาเล่นคนเดียวอ่ะ เนี่ยแบบนี้ โอเคก็จบละง่ายๆนะครับสายนี้ไป กลับบ้านไปอัปเกรดนะครับผม โอเค ก็คือไม่พลาดเลยนะครับผมโอเคก็ให้เราอัพป้องกันคีนะครับเอ้ยไม่ใช่เพิ่มความต้านทานคีแล้วก็คือเพิ่มความต้านทานระเบิดนะครับผม
ผมขออัพ damage ได้ไหมไอ้รีเวิร์ส
โอเค เนี่ย ผมว่าแบบนี้นะครับผมโอเค แล้วก็
อะไร
ไอ้โซเลอร์เอาปืน
ปั๊บเอ้ยอัพอันนี้นะครับผมโอเคลุยนะครับผมมาลุยเลยเหมือนเดิมนะครับก็ที่อัพมาแล้วก็ไอ้ที่ผมให้อัพชะลอมาเนี่ยเวลาเราปาใส่มันจะหนืดนะครับผมโอ
ครับผม
เคก็ให้เราปานุ่มไปใส่ Demo
ระวัง Demoknight Demoknight ฟันทีเดียวตายเลย
ยิงเหมือนเดิม แล้วก็ เวลา Demoknight อ่ะฟันทีเดียวตายนะครับผมแบบที่รีเวิร์สพูดเลยคือ
โคตรโหด
ฟันทีเดียวนี่เราไปหวันน่ะนะครับผมหลีกเลี่ยงเอาไว้หลีกเลี่ยงไว้ นะครับผม
คนตายคนตาย
โอเค แล้วก็ข้อดีของ scatter gun นะอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเรายิงใกล้ๆ damage มันจะรุนแรงนะครับผมให้หมอกด Uber ให้นะครับแล้วเราก็ยิงคือ damage มันแรงมากนะครับผม เวลาเราสู้กับ Soldier เนี่ยแนะนำกระโดดไปอยู่บนหัวมันนะครับผม
มันจะยิงไม่โดนนะ
ใช่ครับผมคือกระโดดหลีกเลี่ยง คือกระโดด2ทีขึ้นไปบนหัวมันอะนะครับผมเนี่ยแบบนี้
เรียบร้อยแล้วครับ
ง่ายๆง่ายๆแล้วก็อีกอย่างเอา Fan of War มาคือใช้ด้วยนะครับผมลืมใช้ขอโทษ นะครับผมเอาตีมันสักหนึ่งตีแค่ทีเดียวพอนะครับผมเพราะว่ามันจะมีเวลาอยู่
ครับ
เวลาใช้ Fan of War คือข้อดีของมันคือ จะทำเป็นมินิคีนะครับแล้วก็ข้อดีของนมก็คือเราปาไปแล้วเราสามารถชะลอได้แล้วก็สามารถเรายิงเนี่ย มันจะสามารถเพิ่มเลือดให้เราได้นะครับผมโอเค คือตามจริงเนี่ย คือ Scout ตัวเดียวก็ได้นะครับผม
ย้ำนะครับสเกลควรจะมีหนึ่งตัวสำหรับในทีมนะครับ
ครับผมใช่ แล้วก็อีกอย่างนะเวลาพวกมันมาเยอะๆนะครับปาไปเลยนมอ่ะนะไม่ต้องห่วงนะครับคือปาไปเถอะนะเวลามันมาเป็นฝูงหรือไงเนี่ยคือรีบปาไปเลย นะครับผมโอเค
Engineer มาเป็น Engineer ก่อนครับน้อง
ครับผมแล้วก็อีกอย่างถ้า Engineer มาให้เรารีบเก็บ Engineer นะครับผม Scout เนี่ย นะเพราะเพื่อนเราอาจจะไปสู้กับตัวอื่นอยู่เราต้องมีคนฆ่า Engineer แทนนะ โอเคต่อมานะครับผมก็ให้เราอัพ ต้านทานไฟต้านทานระเบิดนะครับผมโอเค แล้วก็ แค่นี้พอนะครับผมเต็มละ3อย่างนี้พอแล้วนะครับสำหรับ Scout โอเคก็มาต่อเหมือนเดิมนะครับผมก็ Pyro ยักษ์มาแล้วก็ทำเหมือนเดิมปา Mad Milk ไว้ใส่มันนะครับผม
มันเป่าได้เป่าเป็นมีด้วยนะระวัง
ครับผมใช่
ข้ามหมอข้ามหมออีก
ก็ฆ่าหมอก่อนนะ ฆ่าหมอก่อนนะครับผมเมื่อกี้ผมลืมขอโทษ ปาเหมือนเดิม
ข้ามหมอ ข้ามหมอก่อน
ปึ๊บ ฆ่าหมอก่อนนะ เหมือนเดิมครับผมอยู่บนหัวมัน ไม่ใช่อยู่บนหัวมันคือกระโดดไงให้มันเผาไม่โดนอ่ะ เวลาอยู่บนหัวมันจะทำอะไรเราไม่ได้นะ โอเคนะครับแล้วก็คือข้อดีอ่ะคือเวลาเรากระโดดบนหัวเนี่ยคือดีมากๆนะครับคือ Heavy แม่งยิงไม่โดนนะครับผมก็ไม่รู้เพราะอะไร เนี่ย
sniper ว่ะ
โอเคต่อไปนะครับผมก็จะเป็นสายยิงแล้วต่อจาก wave ที่แล้วนะครับผมก็คือพอมา wave นี้ก็คืออัพแบบโจมตีอย่างเดียวละนะครับผมเพราะว่าวิ่งเร็วกระโดดนี้ก็คือพอละก็ได้นะครับผม โอเคแต่ว่าผมขอกระโดดสูงไว้1แล้วกันนะครับผมโอเคแล้วก็ เพิ่มความเสียหายไว้1เพิ่มความเร็วในการบรรจุกระสุนแล้วก็ความเร็วในการยิง แบบนี้เลย นะครับผมอันนี้เดี๋ยวค่อยอัพ wave ต่อไปนะครับผมโอเค โอเคมานะครับผมก็รถถังจะมาละนะสำหรับเวฟนี้นะครับผมโอเค
มาแล้ว
บอลเปิดทีเลย โอเคนะครับก็คือเปิดทีเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผม โอเค เนี่ยคือยิงรถเยอะมากเนี่ย นะครับผมก็คือมันโกงมากนะสำหรับผมนะ
มัน
สาย
จะแตกแล้วแหละ
เนี่ยแป๊บเดียวแตกแล้วนะครับผม
แตกแล้ว
ก็คือสายนี้มันโกง
ทีมโหดด้วย
อีโมด้วยเนี่ยทำเหมือนเดิมเลย
ทีมโหด
และข้อดีเลยนะครับเวลาเดโมยิงเราขึ้นไปข้างบนฟ้านะคือเราจะยิงข้างบนหัวมันง่าย นะครับผมโอเคเนี่ยข้อดี
มาแล้ว
ผมชอบลืมใช้ Fan of War นะครับผม Fan of War เนี่ยคือใช้บ่อยๆนะแต่ผมชอบลืมใช้นะครับผมเพราะว่าผมบู๊อย่างเดียวจนลืมอ่ะนะ โอเคตีมันนะครับตีแล้วเราก็ใช้ลูกซองยิงเลย เนี่ยคือกระโดดซิกแซกไว้นะกด control spacebar นะครับผม กระโดดซิกแซกไว้ ปึ๊บโอเค แล้วก็เงินน่ะอย่าลืมเก็บนะ อย่าลืมเลยผมลืมบอก คือเราทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่า
ยิ่งเก็บเงินยิ่งดีครับ
คือเราไงอะทำหน้าที่เหมือนเดิมอะ แต่
การรีบเก็บเอ็มจีดิ
ก็คือให้เราเป็นบู๊ไง
มันมาเรื่อยๆ
นะครับผม ทำหน้าที่เหมือนเดิมเลยแต่ว่าแค่บู๊นะครับผม
การรีบเก็บเอ็มจี มันว้ามาเรื่อยๆ
โอเค
สวยสวย
สวย โอเคนะครับผมก็ต่อมาก็คืออัพเหมือนเดิม โอเคแล้วถ้าเก็บเงินพลาดเนี่ยถ้าไปเล่น Man Up เนี่ยคืออาจจะโดนฝรั่งด่าได้นะครับแล้วก็อาจจะโดนเตะได้ เก็บไว้แบบอย่าพลาดแล้วกันนะครับผม
โอ้ทีละเตะพันหนึ่งแล้ว
โอเคต่อมาก็คือให้เราอัพเพิ่มความเสียหายนะโอเคแล้วก็เพิ่มลูกกระสุน นะครับผมเฮ้ยลูกกระสุนไม่จำเป็นละนะครับ อัพเป็นอันนี้แล้วกันนะครับเพิ่มความเร็วนะครับผมจะได้ reload ลูกกระสุนเร็วๆนะครับผมโอเคนะครับผมก็รอบนี้ก็เล่นเหมือนเดิมเลยทุกอย่างนะครับผมก็ใช้แผนเดิม นะ
เฮฟวี่มา
โอเคเหมือนเดิมเลย นะครับผม โอเคนะครับถ้า Heavy ยักษ์เนี่ยมาเราก็ใช้ Fan อัวนะครับผมแล้วก็ใช้แมทมิวบาร์ไปนะมันจะได้ติดมินิคินะครับผม
ป้องกันคี
อัพป้องกันคีไปครับผม แล้วก็อัพความเสียหายไปเลยนะครับผมเต็มแล้วนะโอเคก็คืออัพแค่นี้พอ
เต็ม แล้ว ตอนนี้ ต้องเก็บหมอก่อน
นะครับผม โอเคนะครับผมก็มาต่อกันเลยนะ โอเคก็คลิปนี้อาจจะไม่สนุกมากเหมือนคลิปที่แล้วก็คือ แฟรงค์ไม่อยู่นะครับก็ไม่มีคนเล่นมุกนะ โอเค
Discord เขาหลุด
ครับผม รอเหมือนเดิมครับผม ปั๊บเอ้า โอเคไม่เป็นไร ไปตีนะครับผมตีแล้วก็ยิงเลย โอเค คือง่ายๆเลยนะครับสายนี้คือเป็นสายที่พวกผมคิดค้นนะครับผม
อันเก่ามันนานแล้วครับ
ใช่
แต่2 ปีแล้ว
ด้วย Engineer โคตรชิว
โอเค ยิงไหมครับผม โอเคนะครับเมื่อเฮฟวี่ยามาแบบนี้ก็คือปานมไปครับผมทำเหมือนเดิม แล้วก็ตีมันนะตีทุกตัวเลยนะตรงเนี้ยคือตีทุกตัวไปก่อนแล้วก็เริ่มยิงเลย แล้วก็อีกอย่างนะผมแทงเนี่ยสเกลไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ที่จะไปต้องมายิงนะผมก็คือให้เพื่อนๆเราเนี่ยไปยิงนะผมก็คือเราบู๊คนเดียวก็ได้นะตามจริงเนี่ย คือเวลาเราฆ่ามันเราจะได้เงินใช่ป่ะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนตรงนี้ต้องช่วยแล้วว่ะ โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับMVM Scout นะครับผมก็คือการเล่นแบบนี้คือมันดีมากนะก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ บอกผมด้วยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะก็ อย่าลืมเอาไปใช้นะผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาตลอดนะครับผมโอเคแล้วก็สำหรับช่อง
อย่าลืมดื่มนม
โอเคแล้วก็สำหรับช่องสเกล26แล้วก็นิกวัน NB ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ไปติดตามได้ <laughs> โอเค ก็ติดตาม เพื่อนๆผมได้นะครับผมโอเค ก็ bye bye
ไปกินหญ้ามาด้วย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
bye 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 bye
อย่าลืมกินนมนะครับจะได้ตัวสูง
<laughs> โอเค